มันแค่สังฆาทิเศษอาบัติเล็กๆน้อยๆสามารถที่จะปลงอาบัติได้ นะก็ให้เขาบวชต่อไป นะครับแล้วเราจะไปกราบไหว้มันได้ยังไงการที่เราไปกราบไหว้พระเนี่ยก็หมายความว่าพระรูปนั้นเนี่ย ต้องเป็นคนที่น่านับถือ ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ใช่วันๆนะเอ่อญาติโยมไปก็กราบพระพอตกเย็นก็พระไปกราบสีกาอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปกราบมันทำไมแล้วไปทำบุญทำไมให้มันทำมาหากินเองกับพระประเภทนี้จริงไหมครับพี่น้องครับอืม นะครับนะสำนักพุทธก็บอกยังไม่ถึงขนาดเสพเมถุนเสพเมถุนก็หมายถึงไปร่วมหลับนอนด้วยกัน ต้องรอขนาดนั้นอะ โอ้โหยากนะอย่างนั้นต้องไปจ้างนักสืบนะเนี่ยทุกวันนี้ผมก็มีทีมงานนักสืบว่าต้องไปสืบดูนะไปเฝ้าถ่ายรูปนะเหมือนคดีชู้สาวเลยอะ ผมว่านะพระเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ศีลธรรมพระวินัยจริยะ จริยธรรมนะฟังสำนักพุทธบอกมีมาตรการในการจัดการกับพระอยู่สองอย่างคือหนึ่งพระธรรมวินัย สอง พระจริยะ นะครับก็คือจริยธรรม นะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะสึกหรือไม่สึกเป็นมาตรการทางสงฆ์ซึ่งมหาเถรสมาคมก็ดูแล้วก็ ก็ไม่อยากจะสึกพวกตัวเองเท่าไหร่ นะครับก็ทำอะไรผิดก็ปลงอาบัติปลงอาบัตินะพระจีบผู้หญิง นะส่งช่อดอกไม้วันเกิดอย่างเงี้ย ผัวจ้าผัวจ้าเมียจ๋าอย่างเงี้ย นะ มันไม่น่าจะเรียกว่าพระนะเรียกว่าแพะแล้วไง นะครับอย่าไปกราบไหว้มาเลย นะวัดไหนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เราไปวัดอื่นดีกว่าเราไม่รู้ว่าแม่งตอนนี้ว่าทุกวัดหรือเปล่า นะครับแล้วผมเชื่อ พี่เต่านะแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาเนี่ยเขาบอกแม่งมีเยอะ นะครับผมว่าไอ้สมณะอะไรต่างๆเนี่ยของพระเนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์นี่เลิกดีกว่าไหม เลิกดีกว่ามียศมีอะไรต่างๆพอมียศเสร็จ นะมันก็ใหญ่ก็โตอ่ะมีอำนาจนู่นนาจนี่ นะมันก็มีอำนาจ นะมีอำนาจทำนู่นทำนี่ต่างๆต่อไปมันก็เอาอำนาจไปหาเงินหาทองพอได้เงินได้ทองก็ไปซื้อสร้อยแหวนเอาไปลงทุนไปปล่อยเงินกู้ไปเก็งกำไรทอง นะบางวัดเนี่ย <coughs> นะครับ นะครับเอาไปเก็งกำไรทองทองหายห้าสิบบาทจะไม่แจ้งความเลยบอกว่า นะอาตมามีรายได้วันละห้าหมื่นวันละแสน ใครจะมานิมนต์เข้าพบหนึ่งหมื่น นะ เชิญไปฉันข้าวนะ สองหมื่นนะบวชอีกสองหมื่นโอ้วันนั้นมันบวช หลายวันอีกสองหมื่นโอ้วันนั้นมันบวชหลายวันในวันไม่รู้กี่แสน นะครับเนี่ยนะครับเอาเงิน เงินวัดเงินส่วนตัวเงินรายปนเงินมั่วไปหมด นะครับ นะมีทางเดียวเราอย่าไปเข้าวัดเข้าวาเลิกไม่ต้องไหว้แล้วโดยเฉพาะไอ้พวกวัดเจ้าคุณทั้งหลาย บางวัดเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย นะ เพื่อนเพื่อนข้าราชการตำรวจเขาบอกมาเนี่ยมีวัดบางวัดเนี่ยแม่งรับวิ่งเต้นเคลียร์นะเอาคุณอยากจะขึ้นผู้การขึ้นผู้บัญชาการเนี่ยมาที่วัดหลวงพ่อวัดเนี่ยเคลียร์ได้ติดต่อรัฐมนตรีติดต่ออะไรเนี่ยไอ้แบบนี้มันก็มีข่าวลือเนี่ยเขาเล่ากันมาในวงการตำรวจเนี่ย นะครับเขาเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหพระเส้นใหญ่อะนะอ่าคุณอยากเป็นผู้กำกับเนี่ยมาหาอาตมาลูกศิษย์ลูกหาเยอะ บางวัดเนี่ยไปจับสึกเนี่ย ไม่ต้องอะไรแล้ววัดทิศแย้มทิศเยิม แหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาปรากฏว่านะไปค้นเอาหมายไปค้นไปเจอนามบัตรตำรวจชั้นผู้ใหญ่พลตำรวจเอกพลตำรวจโทบานเลย นะเอาไปจับเขาที่แล้วเอาผ่านมาสามปีไอ้สีกา วัดตะแย้มกลับมาเปิดไอ้พนันออนไลน์ใหม่ นะหรือว่าจับครั้งแรกทำความรู้จัก นะพอทำความรู้จักครั้งต่อไปก็นะบางคนก็ถามว่าเออมีมีตำรวจบางคนบางนายไปกลับไปเก็บเป็นรายเดือนหรือเปล่า เพราะในเมื่อครั้งแรกจับไปแล้วผ่านมาอีกสามปียังยังเปิดไอ้พนันออนไลน์อยู่ได้ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับใช้ได้ไหมครับสัญญงสัญญาณอะไรหลุดเลือดอะไรช่วยแจ้งเลยนะ นะครับอืมบางคนบอกไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าดีกว่าดีครับดีครับนะทำบุญที่ไหนก็ได้แต่ว่าต้องดูนะครับว่ามันเอาเงินไปทำอะไรแล้วเดี๋ยวนี้คนดังๆก็เป็นไงช่วยเหลือประชาชนก็เปิดมูลนิธิด้วย นะพอช่วยเสร็จปุ๊บก็ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็บอกว่าเอาสแกน คิว อาร์ code อ่ะบริจาคเข้ามูลนิธิเรา เราก็ไม่รู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรถ้าเอาเงินไปช่วยเหลือ คนยากคนจนทำประโยชน์ตามความประสงค์ก็ดีมันจะกลายเป็นว่าเออเราช่วยเหลือประชาชนบางหน้าแล้วก็หลังจากนั้น นะ รับบริจาคนะอาทิตย์ละห้าล้านสิบล้านโอ้รายได้ดีนะไม่ต้องทำธุรกิจกัน นะครับนะเดี๋ยวนี้มันก็ดูยากนะคนนะ นะของผมก็ไม่ได้เปิดมูลนิธิไม่ได้รับฝากเงินไม่ได้ นะอะไรต่างๆนะอืมผมเลิกไหว้พระมานานแล้วอ๋อไม่เป็นไรครับนะครับก็ไหว้บ้างไม่เป็นไรผมก็ไหว้นะเนี่ยพุทธทาสภิกขุเนี่ย ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้หลวงพ่อไม่ต้องกลัวอะไรแต่ปรากฏว่าโอ้โห ไม่ยอมสึกมีหลักฐานเกี่ยวพาราสีมีแชท นะครับตั้งทนายสู้คดีอ้างว่าไม่เห็นหน้าอาตมาเห็นแต่ข้างหลังจะรู้ได้ไงว่าเป็นอาตมานะครับทำเป็นเขาเรียกพระหัวหมอพระเนี่ยมีศีลมากกว่าญาติโยม นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ควรจะสึกไปแล้ว นะครับถ้าพระองค์ไหนไม่ยอมสึกนะครับก็นะเดี๋ยวตอนนี้ก็ เขาก็ปล่อยคลิปออกมาปล่อยแชทออกมาให้สื่อเล่นให้สรยุทธ์บ้างกันชัยบ้าง เล่นทุกวันทนได้ก็ทนไป นะครับมันต้องใช้สังคมบีบนะครับบางคนก็บอกเนี่ยเอาสื่อมาบีบสึกพระก็พระบางรูปเนี่ยมันไม่สมควรจะเป็นพระมันจะอยู่ไปทำไมล่ะ นะครับเนี่ยนะฮะมันต้องแบบนะปล่อยคลิปปล่อยอะไรต่างๆประจานจนทนไม่ไหวแล้วก็ไปแอบสึก นะครับอ้างว่ามันแค่อาบัติสามารถปลงได้ไม่ถึงขั้นปราชิกปราชิกมันต้องไปร่วมหลับนอนกับสีกาอะไรทำนองนี้ นะ นะต้องให้สังคม บีบนะ นะงั้นไม่ยอมสึกนะแล้วแล้วก็ต้องแล้วเสร็จแล้วก็ต้องยัดคดี นะครับเช่นเอาเงินบริจาคเนี่ย นะเออเอาเงินบริจาคเงินบริจาคเขาบริจาคให้วัด นะตู้บริจาคเนี่ยเขาไม่ได้บริจาคให้หลวงพ่อนะบริจาคให้วัดแล้วเอาเงินบริจาคเนี่ยส่งไปให้สีกาอย่างเงี้ย ดำเนินคดีมาตราหนึ่งสี่เจ็ดเจ้าพนักงานยักยอกเพราะเอาเงินของวัดไป นะครับแล้วสีกาก็ดำเนินคดีข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอก แล้วก็ฟอกเงิน นะโทษไม่โทษไม่หนักหรอกครับแค่จำคุกตลอดชีวิตนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับพี่เต่านะยัดคดีอาญาเข้าไป พอยัดคดีอาญาเข้าไปแล้วมันก็ต้องไปต้องสึก มหาเถระสมาคมไอ้อะไรสำนักพุทธ บอกไม่มีอำนาจทำอะไรไม่ได้เป็นเรื่องพระธรรมวินัยอะไรก็ว่าไปก็ไม่รู้จะมีไว้ทำไม ก็แก้กฎหมายสิครับ ไหนๆรัฐมนตรีจะแก้กฎหมายแล้วเนี่ย นะก็แก้เลย นะครับว่าให้ตำรวจหรือหรือมาตรการทางกฎหมายเนี่ยสามารถจะสึกพระได้ไม่ต้องไปสนใจ มหาเถรสมาคม และเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งพระเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นเจ๊ก็มีเยอะ นะเขาบอกทางภาคเหนือหลวงเจ๊เยอะ เดินจับไม้จับมือหนุ่มๆนะ กอดหนุ่มๆอย่างเงี้ยมันก็แบบมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศนะนะครับกอดเดินจูงมือหนุ่มๆหล่อๆนะครับเขาบอกทางภาคเหนือเนี่ย <coughs> จริงไม่มีพวกหลวงเจ๊เยอะ เออดับเจ้าคงเจ้าคุณทางภาคเหนือไปดูด้วยนะเขาบอกนะอย่าไปคิดว่าเออไปเน้นแต่สีกา เพราะอย่างสีกาที่เป็นข่าวเนี่ยแกไปสามไม่สามารถจะไปเล่นงานอ่าหลวงเจ๊ทางภาคเหนือได้เพราะหลวงเจ๊เนี่ยแกชอบหนุ่มๆ แต่บางบางวัดเนี่ยแถวพิจงพิจิตรเนี่ยอันนี้อ่าพิจิตรนะนครสวรรค์อะไรอันนี้ชอบชอบผู้หญิง ในกรุงเทพชอบผู้หญิงนะครับชอบสีกาแต่บางทีหลวงเจ๊เนี่ยก็ชอบผู้ชาย แล้วก็หลวงเจ๊เนี่ยบางรูปเนี่ยก็นิมนต์ไปตามบริษัทใหญ่ๆ นะครับเยอะแยะนะครับเราไปดูพวกเนี้ยชอบเดินจับมือผู้ชายจับขาจับอะไรต่างๆเนี่ย นะเอามาประจานแล้วก็สึกๆไปเถอะนะอืม อืม นะครับเนี่ยพระเนี่ยไม่ต้องหุงข้าวกินข้าวก็ไม่ต้องซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปอะไร เอ่อต้องมีอะไรนะต้องมีศีลมีธรรมมากกว่าคนธรรมดา นะครับนะอยากรวยให้ไปบวช นะครับนะอยากรวยให้ไปบวชนะนะครับนะอาศัยเครื่องแบบเนี่ยไปทำมาหากินไปอะไรต่างๆแล้วก็มีอ่า นะเนี่ยดูเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ย ผมดู รายการคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาบอกอะคำคมคารมพระ เจ้าคุณอะไรเนี่ยนะแชทหาสีกา แบกรักหนักไหม อืมใครช่วยแบกเป็นคนแรกหรือคนหลังที่ทวินหา อยากให้ใครเป็นเพื่อนแนบอุรา มองเห็นค่าคำดีที่รอคอยแล้วก็มีรูปหัวใจและแบบเนี้ย มันควรจะเรียกว่าพระไหม นะครับอย่างเงี้ยมันดูเนี่ยงานคือชีวิตแต่คนใกล้ชิดคือกำลังใจ <laughs> นะครับ นะครับเป็นส่วนเป็นส่วนในดวงใจไม่ใช่ส่วนเกิน ตัวกับหัวใจคนให้ไม่ยอมให้ใครหวง โลกของเรารวมเราอยู่ในนั้น นะครับและสีกาก็บอกไม่มีหนูอยู่ในนั้นไม่ได้อยู่ในโลก นะครับแต่หนูอยู่ในใจโอ้โหดูนะครับ ไอ้แบบนี้นะดูเนี่ยเมื่อเช้าดูเนี่ย เนี่ยพระรูปหนึ่งเนี่ยคารมคมพระ นะพระมีมีหน้าที่ลดละเลิกกิเลสแต่กับกิเลสตัณหาหนา เนี่ยทำผิดขนาดนี้เขาบอกว่ายังไม่สามารถสึกได้มีทางเดียวจะต้องอะไรให้เขาสมัครใจและไอ้คนประเภทนี้มันจะสมัครใจเลย ฮะ คนพวกนี้มันไม่สมัครใจแล้วต้องบังคับมันแบบพี่เต่าบอกเนี่ยมีคดงคดีอะไรก็ยัดมันเข้าไป คำว่ายัดคดีนี่หมายถึงว่ามีพยานหลักฐานถึงแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีให้ศาลออกหมายเรียกหมายจับไป นะครับนะนะฮะต้องต้องไปแบบนั้นอะยัดคดีความหมายผมก็คือว่าไปดูพยานหลักฐานเนี่ยมันทำผิดมันขโมยเงินวัดไหม นะอย่างเงี้ยเอาตู้บริจาคยกตู้บริจาคส่งให้สีกาอย่างเงี้ย จัดไปเลยโทษจำคุกตลอดชีวิตฟอกงฟอกเงิน นะครับพระเล่นการพนันก็จับ นะครับเนี่ยต้องต้องดำเนินคดี อืมนะครับเข้าใจนะ เอ่อนะฮะแล้วก็เนี่ยผมดูแล้วมันก็น่ากลัวนะอืมมีสุขร่วมเสพอ๋อ นะมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน นะครับนะเอ่อ นะเสพนี่หมายถึงเสพยาหรือว่าเสพสีกาเราก็ไม่รู้นะ ไม่ไหวแล้วครับ นะครับเดี๋ยวนี้คนก็ไม่เข้าเข้าวัดมีพระโทรมาบอกโยมเดชาเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเข้าวัดแล้วกลัว พอไหว้ไหว้ยังไม่รู้เลยเนี่ยยังนะเอ่อผมยังบอกพรรคพวกเวลาไปไหว้พระถามว่าหลวงพ่อมีเมียกี่คน นะครับอืมนะครับ <coughs> มีเมียน้อยเมียหลวงเมียอะไรต่างๆบางคนก็ถามหลวงพ่อมีผัวหรือเปล่านะ <coughs> อืม จุกรูจุกรู อาจารย์พูดว่ายัดคดีเขาฟ้องได้เปล่าฟ้องไม่ได้ครับยัดคดีก็หมายความว่าอะไร ถ้าพยานหลักฐานไปถึงเราก็แจ้งความยัดคดี นะความหมายยัดคดีของผมคือหมายถึงว่าถ้าพยานหลักถึงหลักฐานไปถึงก็ต้องยัดเข้าไป นะยัดเข้าไปยัดเข้าคุกนะ หลักฐานต้องไปถึงก่อนนะ <coughs> หลักฐานไปถึงก่อนนะครับ จุกรูคุณพิษเสถียร นะคุณสุขเกษมนะคุณแคว้นนะครับนะคุณชัยวัฒน์สวัสดีทุกคนนะครับทักทายกันนะนุ่งขาวห่มขาวไปเข้าวัด ยังไม่ได้บุญเท่าทำดีปฏิบัติดีนะครับดีกว่าบางครั้งเนี่ยการทำบุญเนี่ยทำกับพ่อแม่คนที่เขาลำบากดีกว่า ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดอ่ะ <coughs> อืม อืม นะครับเนี่ยนักข่าวเขาบอกจักรวาลสีกากำลังจะจบ จักรวาลสีกาคนใหม่กำลังจะตามมาเขาบอกว่ามีอีกหลายคนที่พระมีเมียเยอะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ใหญ่กว่าพวกนี้อีก นะบางคนบอกขนาดถึงระดับสมเด็จหรือเปล่าโอ้โห นะโอ้โหระดับสมเด็จนะแต่คงไม่ใช่สมเด็จฮุนเซนนะ สมเด็จฮุนเซนในช่วงนี้ดูแม่งเงียบๆไปเพราะอะไรไม่รู้สงสัยไม่ได้เติมเน็ต นะฮุนเซนช่วงนี้เงียบๆอาจจะไม่ได้เติมเน็ตหรือเปล่ามันดูเงียบๆไป นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะครับว่าว่ายังไงฮุนเซน เออนะฮะอืม นะครับสบายๆกันนะเขาบอกว่าจะมีสีกงสีกามาใหม่แถวบ้านผมนะครับหลวงเจ๊เป็นยังไงบ้างคือหลวงเจ๊นี่มีหลายคนนะ บางคนบอกพอหลวงเจ๊ก็อ๋อ นึกถึงเจ้านั้นเจ้านี้อย่าไปนึกนะเจ๊มีเยอะนะหลวงเจ๊เนี่ย หลายนะฮะพระที่เป็น พฤติกรรมหลวงเจ๊ก็มีเยอะ นะครับนะว่าว่ากันไปนะครับมีเรื่องอะไรก็ถามถามกันมานะ นะเรื่องมิจฉาชีพระวังนะครับคนแก่คนเฒ่าระวังจะโดนดูดเงินเขาส่งลิงก์ส่งไลน์อะไรมาอย่าไปกดนู่นกัดเกตกดนี่นะโดนหลอกโดนโกงนะ ส่วนหนึ่งก็แจ้งความอีกส่วนหนึ่งก็ไปให้ทนายแล้วก็คืนรถคืนบ้านนะครับ รถผ่อนไม่ไหวก็เอาไปคืนบ้านผ่อนไม่ไหวก็คืนได้หมดคืนได้ทั้งรถและบ้าน ใครไม่รู้จะคืนยังไงไม่มีความเข้าใจก็โทรมาสอบถาม เราก็ยินดีให้คำแนะนำเรื่องข้อกฎหมายคำพิพากษาฎีกานะพอท่านได้ความรู้ได้ประโยชน์ท่านก็ นะไปดำเนินการด้วยตัวเองหรือจะจ้างทนายที่ไหนก็ได้ นะ เพราะค่าจ้างทนายในการคืนรถคืนลาอะไรไม่กี่ตังค์ นะครับ สามพัน ห้าพัน แล้วจะตกลงกันทนายใกล้บ้านก็เลือกทนายที่เขามีความเข้าใจเรื่องการคืนรถหน่อย นะครับนะเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะฮะเพราะฉะนั้นผ่อนไม่ไหวก็รถไปคืนผ่อนไม่ไหวก็เอาบ้านไปคืน แล้วเราก็เช่าบ้านเขาอยู่บางคนไม่มีเงินเช่าบ้านก็ไปซื้อรถ สำหรับเป็นรถบ้านก็นอนกันในรถไปเลยนะแบบที่นิวยอร์กอ่ะผมไปมานะคนไร้บ้านก็นอนในรถในอะไรไป นะครับอืมมีอะไรบ้างครับคุณชัยยาสวัสดีครับ นะครับนะสวัสดีกันทุกคนนะครับคุณไอซ์คุณอะไรต่างๆขอบพระคุณทุกท่านนะครับคดีสตงเป็นไงก็เงียบๆไปแล้วนะ ก็อยู่ในระหว่างกระบวนการมันจะเป็นข่าวทุกวันไม่ได้หรอก นะตำรวจเอ่ย ดี เอส ไอ อัยการก็ทำงานไม่ใช่วันๆแม่งแถลงข่าวรายวันไอ้แบบนั้นเขาเรียกหิวแสง นะครับนะมันเขาก็ต้องทำทำเงียบๆอะไรบ้าง อ่านะครับนะสำนักพุทธศาสนามีไว้ทำไมเออมีไว้ทำไมล่ะครับคุณล็อบบี้ นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน จะไว้มีไว้ทำไมนะครับเออนะครับตำรวจก็เหนื่อยอะนะจริงๆแล้วเนี่ยนะสำนักพุทธเนี่ยต้องรับเรื่องร้องเรียนพระนอกรีต ทำไมทำมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องมารับเรื่องร้องทุกข์ นะครับนะเพื่อหาพยานหลักฐาน นะแล้วก็ไปแจ้งแจ้งก็ไม่ทำอะไรอ้างว่าทำอะไรไม่ได้ นะครับตำรวจก็ต้องทำหน้าที่เยอะสืบสวนจับกุมสึกพระโอ้ยตำรวจงานเยอะนะ นะครับเมื่อวานนี้ก็เจอตำรวจหลายคนไปศาลอาญาพระโขนง นะครับนะนะ อ่านะครับ พี่เดสายตาดีจังไม่สั้นไม่ยาวไม่ต้องใส่แว่น ก็มันทั้งสั้นทั้งยาวแล้วตอนนี้ นะสมัยก่อนก็สั้นตอนนี้ยาว ก็ยาวๆสั้นๆก็เลยพอดี นะครับนะทั้งยาวทั้งสั้น นะสำนักพุทธมีไว้พายเรือให้พระนั่งอ๋อ นะครับอืมนะครับว่ากันไปเมื่อวานนี้เสกโลโซก็ นะครับไปร้องพงร้องเพลงนะครับนะให้กับกรมราชทัณฑ์ ก็ดีครับ นะบางคนถามว่าเอ๊ะเสกโลโซเป็นนักโทษมาร้องเพลงได้ไงเขาเรียกว่านักโทษที่มีทักษะพิเศษ ที่เป็นประโยชน์กับทางราชการประชาชนช่วยกันขายผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ของนักโทษก็ดีครับ ให้ความบันเทิงให้อะไรต่างๆนะครับก็สามารถมาร้องเพลงได้นะครับนะสมัยก่อนก็มีผู้ประกาศข่าวติดคุกจำได้ไหมพิธีกรดังติดคุกอ่ะเขาก็ยังให้จัดรายการในเรือนจำเลย นะครับนะธรรมดาชีวิตคนเรามันผิดพลาดได้ผมเองก็วันหน้าก็ไม่แน่อาจจะติดคุกติดตารางอะไรก็ได้มันเป็นไปได้หมดอะชีวิตเราอย่าไปประมาท นะครับอย่าไปประมาทนะครับ อืมนะอย่าประมาท ศิระเพื่อนผมก็ไปอยู่ในคุกแล้วคดีเล็กๆน้อยๆแค่หมิ่นประมาทธรรมดา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดเรือนจำก็เหมือนบ้านเข้าๆออกๆกัน จตุพรณัฐวุฒิคนนั้นคนนี้เยอะแยะคนดังๆอ่าคุณชูวิทย์ก็เข้าๆออกๆคุก หลายๆคนก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับนะขนาดเนี่ยดูเพื่อนรักผมเนี่ยศิระเนี่ย นะติดคุกเรื่องอะไรเรื่องคดีหมิ่นประมาทเล็กๆน้อยๆติดคุกไปแล้ว ไม่มีอะไรแน่นอนผมก็ไม่แน่มันชีวิตไม่แน่เพราะฉะนั้นเราอยู่กับความจริงถึงเวลาติดก็ติดพี่เสกก็ติดคุกไป นะครับพี่เสกก็เป็นลูกความที่สำนักงานด้วยน้องการเมียพี่เสก ก็เป็นลูกความที่สำนักงานแล้วก็นะ <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้พี่เสกนะนะครับเพราะพี่เสกกำลังใจเยอะมีทั้งพี่ทวีสอดส่องก็ดูแลอยู่แล้ว นะพี่แอดคาราบาวก็ดูแลเมื่อวานนี้นะ คนดังๆก็ไปดูแลพี่เสกเยอะ แกก็โดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องยิงปืนข้อหา ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานข้อหานู่นข้อหานี่หลายอย่างอยู่ นะหลายคดีเข้าไปทำร้ายร่างกาย เสพยาอะไรแกโดนหลายอย่าง ชีวิตคนเรามันไม่แน่หรอก <coughs> อย่างพี่เสกเนี่ยผมอยากจะเมื่อเช้านี้ผมก็ดูนะเมื่อคืนก็ดูดูแกร้องเพลงอ่ะ ใจสั่งมาอะไรเงี้ย ผมก็ร้องอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าคือดูพี่เสกเราจะเห็นว่าชีวิตข้างหน้าเนี่ย โอ้โหดูยิ่งใหญ่ นะครับเป็นอัจฉริยะทางด้านเสียงเพลงกีตาร์ นะครับหนุ่มกะลาลูกความผมยังเล่าให้ฟังเลยบอกพี่เดครับ นะเสกโลโซเนี่ยถือว่าเป็นอัจฉริยะด้านดนตรี นะครับกี่ปีกี่ชาติเพลงเขาเนี่ยนะเอ่อเป็นอมตะ นิรันดร <coughs> นะครับ อืม นะครับเพราะนั้นดูเขายิ่งใหญ่นะแต่ใจลึกๆเขามีความทุกข์มีโรคประจำตัวเป็นโรคนั่นซึมเศร้า อะไรต่ออะไรหลายอย่างนะคุณเสกนะ นะครับมันมีความทุกข์ อย่างที่คุณการพูดเมื่อวานเนี่ยแกเขาเป็นโรคซึมเศร้าโรคนั่นโรคนี่นะครับหลายหลายอย่าง นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องทั้งการเสพยาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารและน่าเห็นใจชีวิตเราดูแล้วมันยิ่งใหญ่แต่ใจใจบางทีก็ลึกผมสงสารพี่เสกนะ นะครับฟังจากคุณการแกโพสต์เมื่อวานเนี่ยก็ดูแล้วก็สงสารคุณการด้วยคุณการแกก็ไม่ค่อยสบาย นะครับนะสงสารทั้งคู่ก็เป็นลูกความผมเนี่ยนะครับนะ เออนะฮะเพราะนั้นก็ชีวิตก็ต้องออกกำลังกายตื่นขึ้นมาออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ไอ้ที่พูดเนี่ยผมก็ทำอะไรไม่ได้นะบางงานมันเยอะตื่นขึ้นมาก็ต้องทำมาหากิน <coughs> เนี่ยมานั่งไลฟ์สดเนี่ยก็ให้ความรู้กับประชาชนด้วยนะครับอืมพี่เดน้องสาวผมเรียกแอปโบแล้วโบพาไปเกิดอุบัติเหตุคนขับไม่มีพรบเราจะเรียกร้องอะไรจากแอปได้ไหมเออมันก็น่าจะน่าจะได้นะ นะครับเพราะว่ามันก็มันเป็นผู้ร่วมธุรกิจนะก็น่าน่าน่าจะลองฟ้องร้องดูนะเพราะว่าก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะเพราะโดยทั่วไปพวกนี้มันก็จะคล้ายๆเหมือนกับอู่แท็กซี่กับคนขับ เขาก็จะตัดบทว่าไง ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแต่ถ้าถามผมเนี่ยผลประโยชน์มันได้ร่วมกันนะ ผลประโยชน์มันได้ร่วมกันเพราะว่าไอ้คนขับ นะมันก็ได้ตังค์ไอ้ไอ้เจ้าของระบบก็ได้เพราะนั้นน่าจะฟ้องร่วมกันเป็นลักษณะคดีผบนะ นะลองลองเอารายละเอียดมาดูนะผมว่ามันน่าจะฟ้องได้ทำเป็นคดีตัวอย่างเพราะว่าไอ้เจ้าของระบบมันก็ได้ตังค์จริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับแอปแดงก็เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะครับ อ่า ล่าสุดสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งผอ.สำนักพุทธ ยังโดนสีกาไปสี่แสน <laughs> จริงเหรอครับ มีสำนักข่าวช่องหนึ่งเขารายงานผอ.โดนสีกาไปสี่แสนนะครับจริงเหรอครับมันไม่รู้นะเราไม่กล้ายืนยันเดี๋ยวก็มาฟ้องมาร้องเอา อาจารย์ดีนะไม่อ้วนขนาดไม่ได้ออกกำลังกาย ก็แต่ผมไม่ได้ออกกำลังกายแต่ผมก็เดินนะเดินทั้งวันนะเดินขึ้นเดินลงแรงต่าง นะเพราะที่พักผมเนี่ยมันมีสี่ชั้นไง นะครับนะสี่ชั้นก็เดินขึ้นเดินลงอะไรต่างไม่มีลิฟต์แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็กลับบ้านครั้ง นะกลับไปที่เอ่ออะไร อ่าซาวรีเวิลด์บ้างอ่ารัชดาบ้างอะไรต่างส่วนใหญ่ก็สำนักงานบ้างอะไรบ้างเดินผมเดินเยอะ นะครับแต่ไม่วิ่งนะไม่ได้รับวิ่งเต้นรับเดินอย่างเดียว นะโบมีประกันชีวิตให้ผู้โดยสารอ๋อนี่ก็อ๋อมีประกันชีวิตด้วยนะ มีเฉพาะประกันชีวิตเหรอ รับประกันอุบัติเหตุอะไรมีหรือเปล่าล่ะ พี่เดย์อยู่ต่อยาวๆนะอ่ะครับครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเป็นตอตอก็ช่วยกดกดหัวจงหัวใจกดไปที่จอหน่อยนะเนี่ยผมกดให้ดูฮะ ช่วยกันกดตามผมหน่อยนะเงินทองอะไรไม่ต้องส่งนะดอกไม้ธูปเทียนอะไรไม่ต้องส่งให้ผมนะ บางคนก็บอกต้องส่งไม้ดอกส่งดอกไม้ธูปเทียนให้พี่เดย์ไม่ต้อง นะครับเนี่ยแอดมินผมก็เข้ามาดูกันหลายคนนะ แอดมินเยอะ แต่เวลาโดนฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยติดคุกอยู่คนเดียวพี่เดย์นะแอดมินมีหลายคนนะ <laughs> มีอะไรถามมาครับ เนี่ยเช้าเช้ารายการของเราเป็นรายการคุยกันยามเช้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับอยากถามอะไรก็ถามมาทุกเรื่องนะไม่จำเป็นต้องไปถามเรื่องในกระสงกระแสแล้ว นะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมรดกเนี่ยก็เยอะ วันๆคดีมรดกพ่อแม่ตายก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ นะครับลูกหลานก็มาทะเลาะกันเมียหลวงเมียน้อยอะไรต่างๆอันนี้ก็เยอะ นะใครอยากจะถามก็ถามมานะการแบ่งมรดกก็เป็นไปตามลำดับทายาทเริ่มตั้งแต่ผู้สืบสันดาน นะครับแล้วก็มาพ่อแม่แล้วก็มาพี่น้อง นะครับนะแล้วก็ลุงป้าน้าอาอะไรต่างๆก็เป็นไปตามลำดับ นะครับแต่ถ้ามีพินัยกรรมก็ดีเพราะนั้น ใครมีทรัพย์มรดกนะ ถ้าถ้าถ้าป้องกันปัญหาก็ทำพินัยกรรมไว้ นะทำพินัยกรรมไว้ก็จบ เนี่ยถ้ามีพินัยกรรมก็ไม่ต้องมานั่งถกเถียงผัวเมียไม่จดทะเบียนสมรสนะก็แนะนำให้จ้างทนายความนะทำบันทึกข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน นะครับนะค่าทนายก็คงไม่กี่ตังค์มั้งถามทนายอะไรต่างๆนะครับทำบันทึกข้อตกลงข้อตกลงการอยู่ร่วมกันแบบผัวเมียแบบไม่จดทะเบียน นะครับนะทรัพย์สินเป็นของใครหนี้สินเป็นของใครเลิกลากันแล้วใครต้องรับผิดชอบอะไรลูกใครรับผิดชอบ นะเหตุผลในการที่จะเลิกกันถ้าวันข้างหน้าเพราะมันไม่มีทะเบียนสมรสอะไรถ้ามันมีข้อตกลงก็ง่าย นะครับนี่ก็ฝากฝากไว้นะครับนะผัวเมียเนี่ย เอ่อผัวเมียเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันแล้วที่จะทะเลาะกันเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่อง คือหนึ่งเรื่องนอกใจ เรื่องนอกใจสองเรื่องเงินแม่งมีอยู่สองเรื่องเนี่ยแหละ นะครับนะสังเกตนะทุกคู่จริงไหมครับเนี่ยฟังฟังรายการจารย์เดย์ผัวเมียที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีโอกาสทะเลาะกันแค่สองเรื่องเงิน เรื่องเงิน กับเรื่องนอกใจสองเรื่องนี้ นอกนั้นก็เรื่องความเข้าใจไม่ตรงกันอะไรไม่เท่าไหร่รสนิยมไม่เท่าไหร่เรื่องใหญ่คือเรื่องเงิน นะครับใครมีเมียมีผัวจะรู้เลยนะส่วนใหญ่แม่ก็มีเรื่องเงินเนี่ยเรื่องใหญ่ แรกๆก็เรื่องความรัก นะแล้วก็ความอยากนะอยู่กันใหม่ๆก็ความรักกับความอยาก นะครับนะพอพออยู่กันนานๆลูกสองคนสามคนความรักแม่ก็น้อยความอยากก็ไม่อยาก ไปอยากกับคนอื่นอย่างเงี้ย <coughs> มันก็เกิดการนอกใจ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอความรักก็จืดจางไปเรื่อยแรกๆก็ยังไปไง นะยังสาวยังสดยังหล่อยังอะไรกันพอเหี่ยวพอย่นปุ๊บเนี่ยมันก็ไปละ ความรักก็น้อยจืดจางความอยากก็น้อยลงแต่แต่ไปอยากกับคนอื่นไปรักคนอื่นแทน อันนี้คือปัญหาชีวิตคู่ นะครับนะผมทำคดีมาหลายคดีก็จะเป็นอย่างนั้นขอโทษค่ะอ่านอ่านเม้นหน่อยค่ะคุณทิพย์นะครับนะฮะอ่านแล้วนะแต่ยังแต่ไม่รู้ว่าถามอะไรก็ไม่ค่อยมีเวลาเลื่อนนะครับ อันที่สองก็คือปัญหาเรื่องเงินเพราะ <coughs> แรกๆก็ผัวดูแลเมียพอเหี่ยวพอย่นก็ไม่ดูแลแล้วยืมเงินเมียอีก เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็คือเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่ นะครับแล้วก็เรื่องการค้ำประกันหนี้ค้ำประกันสินเมื่อสองสามวันมีไฮโซมาปรึกษา